ขอเชิญพบกับ
สวัสดีค่ะ
พบกับคุณครูปัดค่ะ
ครูปวลีค่ะ
ครูตาค่ะ
ครูยุค่ะ
ครูโบนัทพรค่ะ
น้องอะไรคะ
พี่อะไรคะ
พี่อันดาค่ะ
ในเช้านี้ก็มาพบกับคุณครูในเช้าของวันจันทร์ที่ 15 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ในเช้าของอาทิตย์นี้ก็จะเป็นอาทิตย์ที่เกี่ยวกับวันลอยกระทงใช่ไหมคะครูบัวลี
ใช่ค่ะครูปัด
แล้วเราจะมีกิจกรรมอะไรนะ
เป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบบทเพลงค่ะ เพลงอะไรคะครูทา
ในบทเพลงวันลอยกระทงค่ะ
เด็กๆพร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ประกอบบทเพลงวันลอยกระทง
วันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูด้วยนะคะ
อย่าลืมถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอตอนทำกิจกรรมเสร็จมาส่งให้คุณครูด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมดีๆ กิจกรรมให้ความรู้แก่เด็กๆ เพียงเท่านี้ พรุ่งนี้มีกิจกรรมอะไรเรามาติดตามกันนะคะ ส่วนวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย